ต้นเดียวมันออกไปหลายเลยไงเหง้ามันไม่ตายจะตายแค่ใบมันอย่างเดียวแล้วมันก็จะแตกมาใหม่อีกเหมือนมันแย่งอาหารอ้อยเราอะ
แห้วหมูฟื้นแล้วครับตรงนี้หน้าฝนด้วยถ้ายาไม่ดีจริงหญ้าฟื้นไวครับ
มันเป็นหญ้าที่อึด
มันเลยต้องใช้ยาเฉพาะคือเซมปร้าเพื่อฆ่ามัน
เดิมเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยใช้เป็น 2,4-D เอาง่ายๆคือมันตายแต่ใบอะนะเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ที่มันไม่ตายเพราะว่าตรงนี้ขาดแล้วหัวเนี่ยฝังอยู่ในดินมันก็แตกใหม่
พยายามจะแย่งอาหารที่อ้อยควรจะได้โตมันกลายเป็นอ้อยต้องมาชะงักแทนเพราะว่าแห้วหมูมันแย่งอาหารไปหมดเลยแห้วหมูเนี่ยถ้าเราไม่ป่ามันมันจะโตไวกว่าอ้อยแล้วมันก็กระจายไปทั่วเลย
ก็เลยจำเป็นต้องใช้สาร ยาเฉพาะก็คือตัวนี้แหละตัวเซมปร้านี่แหละเป็นยาเฉพาะที่ใช้ฆ่าแห้วหมูเลยล่ะที่มันมีหัวมีไหลมันไม่เป็นพิษกับอ้อยเราพ่นทับได้เลย
ปริมาณที่ใช้คือเซมปร้า2ซอง40 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรฉีดได้ไม่เกิน2ไร่
แน่นอนครับตายดีมากเลยครับสำหรับเซมปร้าตัวนี้นะครับตามมาดูได้เลยครับว่าของเขาแน่นอนจริงๆดูเนี่ยซากนี้ที่เห็นอยู่ในซากแห้วหมูทั้งนั้นเลยนะครับตอนแรกมันมาเป็นดงเลยครับสักประมาณสัก2 อาทิตย์ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับจะเริ่มเฉาลงมาแล้ว
แต่คาดว่าลักษณะนี้แหละน่าจะตายถึงรากเพราะว่าเป็นยาดูดซึมค่อยๆไปอาจจะไม่ถึง 100% หรอกแต่ว่าถ้าได้ถึง 80% นี่ถือว่าผ่านละใช้ได้
พอเราฉีดเซมปร้าแล้ววัชพืชเขาตายแล้วนะคะ อ้อยเราก็กินปุ๋ยได้เต็มที่โตได้เต็มที่ค่ะ
ต้องใช้ยาเฉพาะของมันแหละมันจะได้ตายถึงเหง้าอะ
ถือว่าตัวนี้ดีมากเลยครับตอบโจทย์กับแห้วหมูได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
มั่นใจว่าถ้าเป็นยาที่ออกมาจากบาก้าแล้วเนี่ยใช้ให้เป็นดีทุกตัว